สมรภูมิที่ยังคงมีการปะทะเดือดกันอยู่นะคะก็มีอีกหลายจุดโดยเฉพาะที่บริเวณเขาพระวิหารห้วยตามาเรียแล้วก็ภูมะเขือจุดสำคัญก็คือบริเวณฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาที่วัดแก้วสิขาคีรีสวาระค่ะที่ฐานไทยเองก็พยายามที่จะยึดกลับคืนมาให้ได้ค่ะ
វាបាញ់វាសាខ្ទេចខ្ទីហើយ
คุณผู้ชมคลิปนี้ล่ะค่ะทางเพจ Facebook Thai Burma railway ทางรถไฟสายมรณะนำมาเผยแพร่ประมาณสัก 20 ชั่วโมงที่แล้วนะคะซึ่งแอดมินระบุแบบนี้ค่ะว่าเป็นการปะทะกันระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยที่แถบวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระและก็บริเวณพระอินทรีบนเขาพระวิหารทหารกัมพูชาคนที่อัดคลิปเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมคะเขาอัดคลิปไปบรรยายไป
อ๋อเหรอ
แอดมินเพจบอกว่าเคยประจำการอยู่ที่ฐานพลาหิน 8 ก้อนและเคยโพสต์คลิปสถานการณ์สู้รบบริเวณเขาพระวิหารมาแล้วหลายคลิปด้วย
ครับโดยในคลิปเนี่ยก็มีเสียงระเบิดดังแล้วก็มีกลุ่มควันในพื้นที่แถบ
វាបាញ់វាសា ខ្ទេចខ្ទីហើយ
วัดแก้วสิขาคีรีสวระนะครับพลาญอินทรีย์ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเขาพระวิหาร
ខ្ទេច អស់ហើយ សា ផ្សេងជប់
จุดดังกล่าวเนี่ยเป็นที่ตั้งของทหารกัมพูชาแอดมินยังบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้ทหารไทยพยายามที่จะรุกคืบเข้าตีฐานทหารกัมพูชาที่อยู่บนวัดแก้วสิขาคีรีสวระขณะที่ทหารกัมพูชาก็ป้องกันฐานแบบสุดกำลังเพราะอยู่ในเส้นทางขึ้นไปยังปราสาทพระวิหารก็มีฐานใหญ่ของกัมพูชาเนี่ยเขาอยู่บนนั้นด้วยนะครับหากไทยตีฐานบนวัดแก้วได้เนี่ย
សា សស្ទុះ បាញ់ ផា ញភាសា ចោល វាបាញ់ ភាសា
ก็เท่ากับว่าจะตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงไปให้ทหารกัมพูชาบนเขาพระวิหารได้ทันทีนะครับ
ផា ញភាសា ចោល។
เรามีการวางแผนนะต้องชื่นชมนะวางแผนว่าถนนเส้นไหนนะที่เขาจะลำเลียงอาวุธยุโทโธปกรณ์รวมถึงเสบียงอาหารขึ้นไปเนี่ยเราก็โจมตีตรงนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือว่าสะพานนี่ก็เป็นยุทธวิธีนะคะที่ต้องบอกว่าเจ๋งจริงๆค่ะ
ครับ
ตอนนี้พื้นที่โดยรอบสรุปแบบนี้รอบปราสาทพระวิหารอย่างเช่นภูมะเขือ ช่องคันม้าเขาสัตตโสมทหารไทยตอนนี้ยึดไว้ได้หมดแล้วเท่ากับว่าปราสาทพระวิหารเนี่ยก็ตกอยู่ในวงล้อมของทหารไทยหมดแล้วเหมือนกันกัมพูชาจึงต้องป้องกันฐานวัดแก้วอย่างสุดความสามารถ นี่เขาก็กลัวเขาต้องเสียไปอีกนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นไข่แดงละตอนนี้จะยังไงอ่ะถ้าคุณไม่ปกป้องเนี่ยหมดเลยนะ
ทำให้เห็นภาพเมื่อวานเนี่ยเขาโจมตีมาอย่างหนักเนาะวันก่อนที่เขาโจมตีลงมาแล้วก็ไปตกตรงหน้าที่ทำการอุทยานน่ะพระวิหารได้รับความเสียหายอาคารของที่ทำการเนี่ยเสียหายเยอะเลยนะครับ
ค่ะกัมพูชาเนี่ยคุณเห็นไหมก่อนหน้านี้ก็ใช้ชุมชนเป็นฐานที่มั่น
และอย่างที่ ครับ
แล้วก็ใช้โบราณสถานเป็นฐานที่มั่นด้วยที่ปราสาทตาควายและนี่ล่าสุดเอาอีกแล้ว
ครับ นี่เนี่ยที่จะเอาวัดแก้วสิขาคีรีสวระเป็นฐานที่มั่นกองทัพกัมพูชาย้อนไปดูประวัติกันหน่อยวัดแก้วสิขาคีรีสวระอยู่ในอาณาบริเวณของเขาพระวิหารเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยกัมพูชายึดครองไปได้โดยขับไล่ทหารของไทยเนี่ยออกจากพื้นที่ถ้าจำกันได้ตั้งแต่ตอนที่มีการปะทะตอนนู้น
ค่ะ
2554 นะครับจุดนี้เนี่ยคุมเส้นทางขึ้นลงเขาพระวิหารได้ทั้งหมดจึงได้เปรียบเป็นอย่างมากในทางทหารพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นศาสนสถานของโบราณอายุกว่า 1,000 ปีที่สร้างถวายพระศิวะด้วยนะครับ
ปัจจุบันศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา ย้ำนะคะว่าตัวปราสาทค่ะ แต่พื้นที่โดยรอบยังเป็นข้อพิพาทระหว่างสองประเทศอยู่นะคะ ช่วงปี 51 ถึง 54 เนี่ยก็มีการปะทะกัน จนปมการขึ้นทะเบียนมรดกโลกครั้งที่แล้วคุณผู้ชม จากปมนี้แหละทำให้มีการปะทะกัน แล้วก็ในปี 56 ศาลโลกยืนยันค่ะว่า เฉพาะพื้นที่ใกล้ตัวปราสาทเท่านั้นเป็นของกัมพูชา
ครับ
ส่วนพื้นที่อื่นๆยังต้องมีการเจรจากันก่อนค่ะสำหรับกัมพูชาปราสาทก็คือมรดกแห่งอารยธรรม แต่ว่าสำหรับไทยคือสัญลักษณ์การเสียดินแดนค่ะ ความงดงามของโบราณสถานถูกกองทัพกัมพูชาใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการสู้รบ โดยทหารกัมพูชาได้ขนกำลังมาซุ่มโจมตีไทย เข้ามายังหมู่บ้านภูมิสลอนชายแดนไทยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ห่างจากเส้นแบ่งพรมแดนประมาณ 700 เมตรเท่านั้นคุณผู้ชม ทีนี้การที่เขาเข้าไปอยู่ที่ตัวปราสาทพระวิหาร ตรงนั้นเป็นโบราณสถานก็จริง แต่ไม่ควรที่จะมีกองกำลังเข้าไปอยู่ข้างใน
ถูกต้องนี่แหละสงครามครั้งนี้มันไม่เป็นเรื่องที่ไม่ควรเนาะที่ทหารกัมพูชาเนี่ยใช้วัดเป็นโล่กำบังใช้โบราณสถานที่กัมพูชาอ้างว่าส่งคุณค่าเป็นบังเกอร์ยากต่อการที่ทหารของเราเนี่ยจะโจมตีกลับเพราะว่าเนินบริเวณนี้เนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชน
ค่ะ
ทำให้ทหารเราเนี่ยเสียโอกาสในการต่อสู้เนื่องจากมันไม่ใช่พื้นที่ทางการทหารเราไม่ได้เป็นแบบเขาอ่ะพูดง่ายๆเราไม่ได้ใจดำเหมือนเขาเขายิงใส่คนใส่บ้านเรือน
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรามีการใช้อาวุธหนักนะคะ
ถูกต้อง
ก็มีการทำลายบันไดที่จะขึ้นปราสาทพระวิหาร จริงๆแล้วเนี่ยปราสาทพระวิหารเนี่ยถ้ามาจากฟากฝั่งกัมพูชา คุณต้องปีนบันไดไปนะ จนคนบางคนแซวบอกว่ามันเหมือนบันไดลิงเลยนะ อันนั้นเนี่ยเราตีจนพังไปแล้วแหละ แต่ว่าถนนหนทางที่จะขึ้นตัวปราสาทเนี่ยฝั่งไทยเป็นถนนอย่างดีเลย มันก็สะท้อนเห็นว่าปราสาทพระวิหารมันน่าจะเป็นของไทยนะ แต่เราเองก็ยอมรับคำตัดสินของศาลโลกนะว่าในเมื่อตัวปราสาทเขายกให้เป็นของกัมพูชา
ก็นั่นแหละสิ
อันเนี้ยก็คุณได้ไปคุณก็ต้องดูแลบูรณะด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่นำไปใช้เป็นสถานที่ที่เป็นกองกำลังซ่อมสูงที่จะโจมตีฝั่งไทยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ